สวัสดีครับชื่ออะไรครับ sinovac เหรอครับ เข้ามาอีกแล้วเหรอครับเข้ามาเยอะไหมครับเนี่ย สิบสองล้านเลยเหรอครับจะมาเลี้ยงรุ่นกันเหรอครับ นี่ถ้าเข้ามาเยอะขนาดนี้ไม่เข้ามาตั้งโรงงานในประเทศเลยเหรอครับ เออนี่ถามจริงๆที่เข้ามาได้เยอะขนาดนี้เป็นเพราะว่าประชาชนเขานิยมหรือว่ารัฐบาลนิยม อ๋อคนสั่งเข้ามาเขาสนิทกัน เออแล้วนี่คุณ sinovac รู้จักกับคุณ astrazeneca ไหม สนิทเลยเหรอ โอ้ที่เขาต้องนำเข้ามาฉีดแบบไขว้เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วจะได้ช่วยกันทำงานต่อต้านโควิด สิบเก้า ในร่างกายของคนไทยได้เป็นอย่างดีปะโธ่แล้วทำไมไม่ให้โฆษกสบมประกาศแบบนี้สักสิ้นเรื่องจะได้เข้าใจกันทั้งประเทศแต่ก็ เออขอถามอีกอย่าง แล้วไม่คิดจะไปทำความรู้จักหรือไปสนิทสนมกับไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเขาบ้างเลยเหรอ อ๋อคนสั่งเข้ามาเขาไม่ค่อยชอบอเมริกา อืมแต่ว่าตอนที่อเมริกาบริจาคไฟเซอร์เข้ามาให้กับบุคลากรด่านหน้าก็หน้าด้านไปแย่งเขามาฉีดเยอะเลยนะ เออคือถ้าชอบกันขนาดนี้ไม่สั่งเข้ามาฉีดเยอะๆเลยอ่ะ อ๋อเป็นคนชอบแย่งของชาวบ้าน เพราะว่าตอนเข้ามาบริหารก็แย่งเขาเข้ามา เข้าใจแล้ว ตอนเด็กๆแม่ไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ใช่ไหมล่ะอืมโอเคโอเค ตามนั้นแหละ เฮ้ย